สวัสดีค่ะ
ดิฉันแลกบัตรค่ะ
ดิฉัน Keep Going On ค่ะ เราสองคนนะคะเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนาม S.U.N Reporter ประจำ
มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีค่ะ
ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้นะคะคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ได้จัดงาน Freshy Night ธีมฮาวายขึ้นมานะคะ งาน Freshy Night คืออะไรคะ
งาน Freshy Night นะคะ คืองานที่จัดสำหรับน้องปีหนึ่งนะคะ ให้น้องๆได้มาพบปะสังสรรค์พูดคุยกันรวมถึงพี่ๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้นะคะบรรยากาศงานก็คึกคืนมากๆนะคะ คนมาเยอะมากๆเลยนะคะ อยากดูบรรยากาศในงานหรือยัง
อยากค่ะ
อ่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์ช่วยพูดคอนเซ็ปต์ชุดอาจารย์วันนี้นะคะ
ชุดวันนี้เลยก็เป็นตามคอนเซ็ปต์เลย Aloha Shirt อ่ะแบบใส่สบายเดินชายหาดเหมือนฮาวายเลย นี่ made in Hawaii ด้วย มีอูคูเลเล่ด้วย แล้วก็เอาอูคูเลเล่มาด้วย เหมือนได้กลับบ้านคือเคยไปอยู่ฮาวายมาก่อนนะ เนี่ยคนแต่งชุดแบบนี้แบบ ย้อนมาย้อนย้อนยุคด้วย เพียงเพียงแบบว่าเรายังไม่มีทะเลวันนี้นะ มีบ่อปลาวาฬ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องดาวและน้องเดือนประจำปีนี้นะคะ แล้วนี่แต่งตัวในธีมอะไรคะ
ก็แนวสบายชิลๆแนวฮาวาย
แล้วนี่ธีมอะไรคะ
ใส่ชุดบอลค่ะ แล้วก็ไปทะเลก็ต้องแต่งตัวสบาย
ค่ะ ก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมครับ
ๆอ่ะเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็สนุกครับ
สนุกมากครับมันมากวันนี้เต็มที่ครับ
และถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะของงาน Freshy Night ของคณะ ไอ ซี ที นะคะ อย่าลืมปีหน้านะคะ มา admission ปี ห้าเก้าใช่ปะคะแล้วเราจะได้ร่วมสนุกกันอย่างนี้ทุกๆปีนะคะ โอเคลาไปก่อนค่ะดิฉันแลกบัตรค่ะ
ดิฉัน Keep Going On ค่ะ ผู้สื่อข่าว S.U.N Reporter ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากร รายงาน